ของกินค่ะ ของกิน ขายอยู่มาปะ ปะ เออไอสิไปเฮ็ดคลิปแม่ อ่ะแค่นี้นะค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ้งในเรือนไทยนี่ค่ะพี่น้องมาเด้อ มาเที่ยวงานไหน เอาเขาบ่ไปในอันนั้นด้วย
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหยังก็
มาเด้อค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะนี่ค่ะพี่น้องมาเด้อ มาเที่ยวงานไหม เอาเขาบ่ไปในอันนั้นด้วย
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหยังก็
เอาจุบ่นาง
บ่
งามได้แล้วน่ะนะ
เพิ่นไปเฮ็ด
มาเด้อค่ะเที่ยวงานไหมมาเที่ยว
เที่ยวมาลำ
มาเที่ยวดูเครื่องสิน้องมาเที่ยวงานใหม่มาเด้อค่ะมาเที่ยวงานใหม่
ประดับดูเครื่องประดับ
นางลำขอกายอยู่มาปะ ปะ เออไอสิไปเฮ็ดคลิปแม่ อ่ะแค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ้งในเรือนไทยความสวยงามบ่ได้
เนี่ยมูนี่เป็นอะไรต่างมูที่
มาเที่ยวงานใหม่เด้อแม่นไอ้ว่าสิอยากเอาอยู่นะ มาอะไร
ได้หลายอย่างค่ะกิฟสวยค่ะ
มาอะไรคะเนี่ย
มาฟ้อนบวงสรวงงานใหม่ค่ะ
นุ่นน้อยลอยอ่องลอง เที่ยวงานใหม่ค่ะ มานไหม
ของกิน
ของคะ
มาซื้อของ
ฮะมาอะไรคะ
ซื้อของ
ไม่วันนี้มาอะไรแต่งตัว
มาลำค่ะ มาลำบวงสรวง
ลำบวงสรวงคะ
มาซื้อของ
ฮะมาอะไรคะ
ซื้อของ
ไม่วันนี้มาอะไรแต่งตัว
มาลำค่ะ มาลำบวงสรวง
ลำบวงสรวงไปใส่นะ
พอแล้วนะ
ได้อะไรคะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
มาอะไรคะ
มาเที่ยว
ขายอยู่มาปะ ปะ เออไอสิไปเฮ็ดคลิปแม่ อ่ะแค่นี้นะค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ้งในเรือนไทยไปใส่นะ
พอแล้วนะ
ได้อะไรคะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
มาอะไรคะ
มาเที่ยว
อันนี้ก็หมูกรอบค่ะนะ หมูกรอบ เออความสวยงามบ่ได้
เนี่ยมูนี่เป็นอะไรต่างมูที่
มาเที่ยวงานใหม่เด้อแม่นไอ้ว่าสิอยากเอาอยู่นะ มาอะไรความสวยงามบ่ได้
เนี่ยมูนี่เป็นอะไรต่างมูที่
มาเที่ยวงานใหม่เด้อแม่นไอ้ว่าสิอยากเอาอยู่นะ มาอะไรไปเรือนไทยแม่พี่นิ่มเขาก็เข้าไป เวทีอันนี้ ถ้าอยากไปท่ายอันคลิปเลี้ยงไทย มาเที่ยว
เที่ยวมาลำ
มาเที่ยวดูเครื่องพี่น้องมาเที่ยวงานใหม่มาเด้อค่ะมาเที่ยวงานใหม่ นางรำพ่อ มาเที่ยวงานใหม่ค่ะเบิ่งนางงาม อันมาล้ำบวงสรวงพี่น้องก็เลยมาอันช้อปปิ้ง มาเด้อค่ะอุ้ยนางอันนี้คืองาม เอาพี่แปบมาเด้อค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะ เที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมมาเด้อค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะ เอาพี่แปบของกิน
ได้ครับผม
ของกิน
ขอบคุณเย็นเลยครับ
ของกิน เที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมคะ
มาซื้อของ
ฮะมาอะไรคะ
ซื้อของ
ไม่วันนี้มาอะไรแต่งตัว
มาลำค่ะ มาลำบวงสรวง
รำบวงสรวง เที่ยวงานไหมค่ะ งานไหม เที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมเที่ยว
เที่ยวมาลำ มาเที่ยวดูเครื่อง
พี่น้องมาเที่ยวงานใหม่มาเด้อค่ะมาเที่ยวงานใหม่
ประดับดูเครื่อง
นางรำพ่อขอนแก่น มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวน้ำกัน ผู้ละที่เข้าไปอันนี้ลูก เอามาเข้าไปผู้ละเพิ่นเข้าไปละ
ได้หลายอย่างค่ะกิ๊บสวยค่ะ
มาอะไรคะเนี่ย
มาฟ้อนบวงสรวงงานใหม่ค่ะ
นุ่นน้อยลอยอ่องลอง นางขอนแก่น มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวน้ำกัน ผู้ละที่เข้าไปอันนี้ลูก เอามาเข้าไปผู้ละเพิ่นเข้าไปละ เอาพี่แปบ
ได้หลายอย่างค่ะกิ๊บสวยค่ะ
มาอะไรคะเนี่ย
มาฟ้อนบวงสรวงงานใหม่ค่ะ
นุ่นน้อยลอยอ่องลอง นางคะ
มาซื้อของ
ฮะมาอะไรคะ
ซื้อของ
ไม่วันนี้มาอะไรแต่งตัว
มาลำค่ะ มาลำบวงสรวง
รำบวงสรวง
ได้หลายอย่างค่ะกิ๊บสวยค่ะ
มาอะไรคะเนี่ย
มาฟ้อนบวงสรวงงานใหม่ค่ะ
นุ่นน้อยลอยอ่องลอง นาง เที่ยวงานใหม่ค่ะ งานไหม เที่ยวงานใหม่ค่ะ งานไหมที่8เริ่ม พี่น้อง ของกินเพียบเลยพี่น้องเอ้ยทั้งของอุปโภคบริโภค งานไหมขอนแก่นเด้อพี่น้องมาเที่ยว ขายอยู่มาปะ ปะ
แล้วจะคืนนี้
เออไอ้สิไปเฮ็ดคลิปแม่ อ่ะแค่นี้นะค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งในเรือนไทย งานไหมขอนแก่นเด้อพี่น้องมาเที่ยว ที่8เริ่ม พี่น้อง ของกินเพียบเลยพี่น้องเอ้ยทั้งของอุปโภคบริโภค ไปใส่เลย
พอแล้วนะ
ได้อะไรคะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
มาอะไรคะ
มาเที่ยว
ให้อยู่ดีๆก็ได้มาเที่ยวงานไหมค่ะ มาทุกปีพี่น้องเอ้ยปีไม่แห้ง เอาป้าครับเข้าไปเรือนไทยดู ขอนแก่น มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวน้ำกัน ผู้ละที่เข้าไปอันนี้ลูก เอามาเข้าไปผู้ละเพิ่นเข้าไปกับพี่น้องมาเด้อ มาเที่ยวงานไหม เอาเขาไปในอันนั้นดู
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหยังก็
มาเลยค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะความสวยงามบ่ได้
เนี่ยมูนี่เป็นอะไรจากมูที่
มาเที่ยวงานไหมเด้อแม่นไอ้ว่าสิอยากเอาด้วยนะ มาอะไรแต่แนวขาดผมมันเนี่ย งามงาม เอาอีกแม่ สวยมากเลยเนี่ย มาเลยค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะ เอาจุ๊บนาง
บ่
งามได้แล้วนะนะ มาได้ค่ะเที่ยวงานไหมโอ้ผู้หญิงกับเครื่องอันนี้มันกับของคู่กันเนาะ ซื้ออะไรคะลูกน้อยน้อยลอยเอาลงได้อะไรคะ ได้อะไรคะ คะ
มาซื้อของ
ฮะมาอะไรคะ
ซื้อของ
ไม่วันนี้มาอะไรแต่งตัว
มาลำค่ะ มาลำบวงสรวง
รำบวงสรวงค่ะพี่น้องมาเด้อ มาเที่ยวงานไหม เอาเขาก็ไปในอันนั้นดู
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหยังก็
ที่8เริ่ม พี่น้อง ของกินเพียบเลยพี่น้องเอ้ยทั้งของอุปโภคบริโภค งานไหมขอนแก่นเด้อพี่น้องมาเที่ยว มาเลยค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะมาเลยค่ะมาเที่ยวงานไหมค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะที่8เริ่ม พี่น้อง ของกินเพียบเลยพี่น้องเอ้ยทั้งของอุปโภคบริโภค งานไหมขอนแก่นเด้อพี่น้องมาเที่ยว เริ่มแล้วเมื่อนี้เมื่อแดดเลยนะ ฮะ
ส่วนมากจะถึงวันที่28เลย
เออวันที่ไปเรือนไทยแม่พี่นิ่มเขาก็เข้าไป อยากไปถ่ายอันคลิปเรือนไทย ไปอยู่ดีๆก็ได้มาเที่ยวงานไหมค่ะ มาทุกปีพี่น้องเอ้ย ปีไม่แห้ง เอาปอครับ เข้าไปเรือนไทยดู ความสวยงามบ่ได้
เนี่ย มื้อนี้เป็นยังไงจ้ะ มื้อที่
มาเที่ยวงานไหมเด้อ แม่น ไอ้ว่าสิอยากเอาอยู่นะ มาอะไรไปใส่เลย
พอแล้วนะ
ได้อะไรคะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
มาอะไรคะ